ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ อย่าลืมเด้อกด subscribe อยากเป็นยูทูบเบอร์คุณก็ทำได้ซอยกันกดเข้าไว้ สิได้พามามวน
ครับกล่าวสบายดีครับมีรับฟังรายการที่กับลกสุขุสุขคนครับพี่น้องวันนี้ผู้ค้านุ่มนวลน้ำมนต์คนมันไผ่ครับนุ่มมันไผ่คนโกคนโซ่ผู้หายยายนาลาหนุ่มใหญ่ในตาสีเหล็กหนี้สินพอประมาณและบานปลายครับพี่น้อง ถนนเดินได้เป็นบางสายเพราะว่าย่านเจ้าหนี้เห็นครับว้า เออเพราะว่าย่านเจ้าหนี้เห็นครับพี่น้องอ้าวกัน ขอนำพี่น้ำน้องเข้าสู่ในรายการลูกทุ่งออนซ่อนครับพี่น้องลูกทุ่งออนซ่อนกะแต่ว่าก็บ่ได้จัดเป็นอ่ามีมีเพลงลูกทุ่งแล้วครับพี่น้องเพราะเนื่องจากว่าอ่าการนำเสนอขันเพลงลูกทุ่งจังซี่ก็ก็ต้องมีอ่าย่านลิขสิทธิ์ครับพี่น้องเดี๋ยวมันสิโดนแบนก่อน เฮ้ย เอาเอาก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุขุสุขคนครับพี่น้องที่อยู่ฝั่งไทยแน่ฝั่งลาวแน่พม่าแน่เขมรแน่ แล้วก็มาเลเซียแน่ตัวอืมอันนี้คือรอบรอบประเทศไทยครับพี่น้องกันจัง อ่า ยู เอส เอ ฝรั่งเศสเบลเยียม ไปยังสิกะโอเคครับพี่น้องหรือบ่ซั่นก็พูนไปทางเกาหลีใต้เกาหลีเหนือมาหาญี่ปุ่นมาหาฟิลิปปินส์ขึ้นมาอันเหงียนอืมมาหาเหงียนกับเหงียนก็เป็นของเวียดนามครับพี่น้องเวียดนามแล้วก็ขึ้นเขมรเขาเขมรมาทางพี่เลยครับพี่น้องอ่ะ <laughs> หรือบ่ซั่นก็มาเลเซียครับพี่น้องมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียบรูไนไปซั่นแล้วเนาะอืมก็โอเคครับพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณขอบคุณสุขุทุกคนที่คอยให้เกียรติติดตามรับฟังรายการอืมบ่ว่าสิเป็นผู้ที่สิอ่าคอยว่าเออ เป็นแบบใดแน่นอจังซี่นะว่างานงานเกษียณอายุราชการเราเป็นจังไดแน่นอจังซี่นะ <laughs> เอาก็อยู่จังซี่แหละครับพี่น้องก็อยู่อยู่แบบอยู่แบบนี้แหละครับพี่น้องอ่ะก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณขอบคุณสุขุทุกคนที่คอยให้เกียรติติดตามรับฟังรายการเป็นประจำครับพี่น้องอืมก็บ่ว่าสิเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำสู้ครับพี่น้องก็จัง บ้านนิวสมุนไพรชัยมงคลครับอืมอ่า บริษัทนิวบ้านสมุนไพรชัยมงคลครับกะเจ้าของ ที่เป็นผู้ก่อตั้งก่อสร้างครับพี่น้องเป็นอันอันนั้นอันครับพี่น้องเป็นอันอันนั้นอ่าผู้จำหน่ายครับพี่น้อง <laughs> ผู้จำหน่ายครับผู้จำหน่ายคลอโรฟิลครับพี่น้องอืม คลอโรฟิลบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับบ่ว่าสิเป็นกล่องเขียวกล่องเขียวหรือกล่องสีน้ำเงินกะ เป็นคลอโรฟิลครับพี่น้องซอยขับล้างสารพิษในร่างกายครับพี่น้องซอยลดอ่าน้ำตาลในเลือดแล้วก็ซอยขับไขมันซอยเพิ่มปริมาณความคุ้มกันเพิ่ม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 ระดับความคุ้มกันครับบำบัดโรคเสื่อมซอยเพิ่มปริมาณออกซิเจนในเส้นเลือดจังซี่ล่ะครับพี่น้องอ่ะ กะลองเอาไปกินเบิ่งครับพี่น้องแล้วก็ยังเป็น เป็นสมุนไพรตัวนึงครับพี่น้องที่ค่อยค่อยไอเป็นไอ lumpy lumpy skin ไหมโรคโรค lumpy skin ของงัวไหมครับพี่น้อง ที่มันเกิดเป็นผดเป็นผดเป็นตุ่มเป็นตุ่มอยู่เต็มตัวนั่นไหมนั่นละนั่นละกะเอาไปใส่เบิ่งครับพี่น้องอืมกะเอาโดยโดยเอาเอาไปอ่าทาหรือฉีดหรือกินกินแบบสดๆเลยครับพี่น้องอืมกินโดยบ่ต้องผสมน้ำ กะใส่เทเข้าไปเลยกะกลืนเอาจักกึกกักกึกกักกึกกักจักสองกลืนสามกลืนครับพี่น้องอืมกินกินเพื่อที่สิเป็นการอ่าเป็นการยับยั้งครับพี่น้องเป็นการยับยั้งไอ้ตัวแบคทีเรียครับพี่น้องอืม เชื้อไวรัสจังซี่ละอ่ะ กะลองลองลองเอาไปใส่เบิ่งครับพี่น้อง กะศูนย์ ศูนย์หกสี่ครับ กะหกสามเก้าหกเก้าแปดศูนย์ครับศูนย์ ศูนย์หกสี่ อ่าหกสามเก้าหกเก้าแปดศูนย์ครับครูแดงเด้อครูแดงครับพี่น้องครูแดงอ่า เป็นตัวแทนที่ อ่าค่อยค่อยค่อยบริการอยู่ในเขตอำเภอโนนศิลาอำเภอบ้านไผ่อำเภอพ้นจังซี่ครับพี่น้องอืมเป็นค่อยเป็นค่อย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 ให้บริการพี่น้องอยู่หม้องหันครับพี่น้อง อ้าว ก็ยังมีแองเจิลครับพี่น้องอืม เออหรือบ่ซั่นครับพี่น้องหรือบ่ซั่นก็ติดต่อมาที่หนุ่มบ้านไผ่ครับหนุ่มบ้านไผ่ก็ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด สี่ หก หนึ่ง แปด ห้าครับศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด สี่ หก หนึ่ง แปด ห้า กะลองโทรเข้ามาติดต่อประสานเบิ่งครับพี่น้องว่ามันสิได้สิออกมารูปแบบใดกะโอเคครับพี่น้อง แองเจิลครับอืมแองเจิลก็เป็นลดรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าครับพี่น้อง ตกกะสิวฝ้า ท้องประจำเดือนปวดท้องประจำเดือนประจำเดือนมาบ่ปกติการปัสสาวะบ่อยู่มีเพศสัมพันธ์แล้วเจ็บมีบุตรยากแท้งลูกง่ายช่องคลอดหลวมจังซี่ครับพี่น้อง กินแล้วผิวหน้าใสครับหน้า ผิวหน้าสวยหน้าใส ภายในกระชับดับกลิ่นแก้มชมพูอกฟูรูฟิตครับกะ ถือว่าใช้ได้ครับพี่น้องอืม ยังมี อ่า สินค้าที่คอยให้บริการกับพี่กับน้องอีกหลายอย่างบ่ว่าสิเป็นยาสีฟันบ่ว่าสิเป็นกาแฟกาแฟคอดาต้าจังซี่ก็ มีครับพี่น้อง ยาสีฟันสบู่ โอ้หลายแนวครับพี่น้องหลายหลายหลายแนวครับพี่น้องหลายแนวหลายแนว ครับกะขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกคนทุกคนครับที่คอยให้เกียรติติดตามรับฟังรายการเป็นประจำครับ เอาจังกันพี่น้องต้องการหมอลำมูหมอลำคูหมอลำกรหมอลำซิ่งหมอลำ ทุกอย่างครับพี่น้องอืม บ่ว่าสิเป็น หมอลำลำวงลำวงย้อนยุคจังซี่ก็ไปครับพี่น้องอืม ลำโยงลำวงย้อนยุคแล้วก็ลำซิ่งลำมูลำคูลำกรเวทีเครื่องเสียงหรือดนตรีสดดนตรีแห่จังซี่ครับพี่น้องอ่ะก็ไปติดต่อครับพี่น้องติดต่อกับคุณดีเจหน่องชัยครับศูนย์ แปด สี่ สอง หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ครับศูนย์ แปด สี่ สอง หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์อ้าวก็ลองไปติดต่อเบิ่งครับพี่น้องอืมคันแต่พี่น้องไปแล้วก็รับรองว่าสิบ่ผิดหวังแต่ว่าตอนนี้มันก็ธรรมดาครับพี่น้องตอนนี้มันก็งด งดการเสพการงานอีหยังต่างๆก็เฮ็ดให้การโฆษณาประชาสัมพันธ์นี่มันบ่ บ่ค่อยได้ผลเท่าที่ควรก็เนื่องจากว่าอ่า ทาง คณะรัฐบาลเพิ่นประกาศห้ามเด้ครับประกาศห้ามประกาศห้ามห้ามมีการจัดงานรื่นเริงอิหยังต่างๆนั่นละอืมก็ประกาศห้ามครับพี่น้อง ครับแล้วก็ ใจประสงค์ใจประสงค์แล้วกลางดงกะว่าทงครับพี่น้องใจขี้ข้านกลางบ้านกะว่าดง ใจประสงค์แล้วเมืองแก้วกะดันฮอด ใจประสงค์ ยอดแก้วในธรรมกะก้นหาครับพี่น้อง <laughs> เอ้ยใจประสงค์แล้ว เมืองแก้วกะไปดันฮอดครับพี่น้อง ใจประสงค์แล้วก็จัง เอ่อเป็น เป็นคำเป็นคำอันคำใหม่ที่ ที่เขาเจ้า บอกมาเนาะกะ ใจประสงค์แล้วเมืองแก้วกะดันฮอดนั่นล่ะ ใจขี้ข้านกลางบ้านกะว่าดงซะแล้วเนาะอ้าวกล่าวครบผมครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณสุขุสุขคนที่คอยให้เกียรติติดตามรับฟังรายการเป็นประจำครับก็ คิดว่าก็คือสิอ่า พ่อพ่อกอมแก้มอ่าเป็น เป็น เป็นกระแสครับพี่น้องเป็นกระแส เรื่องการโฆษณาประชาสัมพันธ์อีหยังต่างๆกะเอากะฝากพี่ฝากน้องครับพี่น้องฝากพี่พี่ฝากน้องครับกะคันถ้าสนใจที่สิโฆษณาประชาสัมพันธ์ก็อย่าลืมครับพี่น้องอย่าลืมติดต่อกับหนุ่มบ้านไผ่เด้อหนุ่มบ้านไผ่กับศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด สี่ หก หนึ่ง แปด ห้าครับศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด สี่ หก หนึ่ง แปด ห้าอืมก็สิคอยบริการพี่บริการน้องอยู่หม้องหันละก็จังสมมุติว่าคันสมมุติว่าเฮา เฮา จังร้านจังร้านค้าร้านขายเปิดแล้วเปิดแล้วหรือบ่ทันเปิด แล้วก็คันคันบ่มีการโฆษณาก็บ่มีผู้รู้ผู้ทราบครับพี่น้องอืมจังของหนุ่มบ้านไผ่นี่ก็โอเคครับอืมก็ถือว่าใช้ได้ครับพี่น้องอ้าวก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณขอบคุณขอบคุณกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอ่อกดอันแชร์ให้ผมนำแน่ครับพี่น้องอืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยครับผมหนุ่มบ้านไผ่ครับหนุ่มบ้านไผ่ก็มาดำเนินรายการอยู่หม่องนี้ครับก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณสุขุสุขคนครับที่คอยให้เกียรติติดตามรับฟังรายการเป็นประจำครับขอบคุณครับ